เบิ่งโอ้ย มันสายยางใหม่เอาลองเลย แถมแถวนี่ต้นทุเรียนสองต้น น้ำมันสิไหลไปได้บ่ เบิ่งต้นยางนากูกำลังงาม อุตส่าห์เพี้ยนเอาน้ำมาหดเอาเบิ่งดู ผุ่นต้นบักสูงเนื้อผุ่นน่ะเบิ่งใหม่ นี่อีกต้นหนึ่งอุตส่าห์ โอ้ยมึงต่อสายยางมาให้เพิ่นมึงตายเลย มึงกล้วยกับบ่เหลือ ไม่ได้สายยางเนาะ กอก สั้นสังหลางเลยแบบที่มันเป็นตะตัดคัก เบิ่งกล้วยข่อย สามแถว ใหม่เข้ามา มึง กล้วยข่อยกำลังสิขึ้นนี่ใหม่ มันสิฟื้นบ่ล่ะคันฝนมาตกใส่มัน โอ้ย ใหม่เลย ใหม่เลย เอาเขาบ่ได้เวียน มันใหม่ต่อขึ้นมาจากอัน เนี่ย เกือบว่าสองต้นนี่คันข่อยบ่มาถอนหญ้าออกเบิ่งเนาะ เกือบว่าสองต้นนี่ข่อยโดนใหม่นำ นี่ถุงเงินจะไปทำอะไร เกือบว่าเป็นม่อน มาเสียหญ้าออกมาสั่นได้ถึงต้นนี้นำ แต่ว่าสายยางใหม่ ปลายมันน่ะใหม่ไม่รู้ว่าน้ำมันสิขึ้นมาได้บ่ ต้องได้เฮ็ดใหม่ ต้องสิได้ต่อสายยางใหม่ มันแตกยอดออก ดีเขามาเสียหญ้าไปก่อนมือหนึ่ง โอ้ย น้อ